สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีตุล เรามาดูกันสิว่า 7 วันนี้นะคะ จะเกิดข่าวดีสุดช็อกอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ พลังงานชาวราศีตุลค่ะ ขอพลังงานชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ ข่าวดีสุดช็อกที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ข่าวดีสุดช็อกของชาวราศีตุลค่ะ 7 วันนี้ 9 ดาบ 4 ถ้วย ทำไมต้องเป็น 9 ดาบ ทำไมต้องเป็น 4 ถ้วย 3 ดาบ ราศีตุล ปล่อยใจสบายๆ 4 ไม้เท้านะคะ ปล่อยใจสบายๆ ชิลๆในช่วง 7 วันนี้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องวิตกอะไรไปก่อน แน่นอนค่ะ มีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความกังวล ไม่สบายใจเกิดขึ้น คิดไปก่อนที่ยังไม่เกิดอะไร มีความกังวล นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ตื่นเวลากลางคืนนะคะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพความเครียด แล้วก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น อุปสรรคอะไรก็ตามเกิดขึ้น ตัดไปนะคะ ตัดไป ตัดจบทิ้งไป หาวิธีผ่อนคลายกับตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังได้เจอข่าวดีนะคะ ความสุข เรื่องราวดีๆ การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นอาจจะคิดมากคิดเยอะไปละ มีอุปสรรคผ่านไปละ หรือมีทั้งอุปสรรคเกิดขึ้น มีทั้งข่าวดีเกิดขึ้น นั่นก็คือสิ่งดีๆเกิดขึ้น ได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ ได้เจอข่าวดี ได้รับข่าวดี ได้รับข่าวสาร ในเรื่องของการงานที่จะตามมา การเงินที่จะตามมา ทางออกที่ดี การเจริญเติบโต ความมั่นคงชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น พบเจอกับสิ่งที่เป็นพลัง เป็น passion ได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ ได้รู้สึกว่ามีพลังงาน energy ที่ดีมากๆ ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันทุกข์ๆไป อะไรก็ตามที่มันเป็นทุกข์เหลือเกิน อะไรก็ตามที่มันแย่ เพราะว่านี่คือการ ได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีสุดช็อก โอ้โห The Sun ออกมาขนาดนี้ชาวราศีตุลนะคะ การคิดการวางแผนชีวิตใหม่นาทีชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ต้องคิดเยอะมากเหลือเกิน หรือว่าความวิตกกังวลมากเหลือเกินค่ะ นี่คือข่าวดีเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวกังวลผ่อนคลายนะคะ เมื่อคุณผ่อนคลายคุณมีแรงดึงดูดแรงปรารถนาอันแรงกล้า การสั่นสะเทือนในเรื่องของจักรวาลแรงดึงดูดอันมหาศาลแล้วคุณลงมือทำคุณลุยนี่คือข่าวดีมากๆเลยนะคะ มันอาจจะเป็นข่าวดีที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย คุณอาจจะรู้สึกว่าคิดไปเอง หนักใจกับบางอย่างแต่อยู่ๆมันเกิดข่าวดีสุดช็อกขึ้นมาเพราะว่าเป็นสีไม้แล้วก็เดอะซัน เกิดขึ้น เช่น อาจจะได้ พบเจอความสุขแสงสว่างใหม่ๆในชีวิตได้พบเจอกับสิ่งที่ใช่รู้สึกมีพลังงานดีๆรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากๆเลยรู้สึกว่าได้รับข่าวดีได้รับการติดต่อความกระจ่างความเข้าใจความสุขที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเช่นได้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉันคือ อุปสรรคความเสียใจเรื่องของความรักก็ได้พบเจอกับคนใหม่ๆได้ออกเดทกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่อะไรที่มันเป็นความรักที่ไม่ดีมันจบไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปนะคะอยู่ที่คนตัดสินใจในเรื่องของความรักเหมือนกันมีเกณฑ์ได้ พบเจอเช่นเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆเรื่องของการงานความสุข ชีวิตที่ ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่มีอะไรที่เกิดขึ้น แล้วมันไปต่อไม่ได้ The World เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เกิดขึ้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่ดีกว่านั่นเองคุณอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ได้งานใหม่ได้กิจกรรมใหม่ๆทำกิจกรรม adventure ใหม่ๆเข้ามาคุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นคุณอาจจะออกถึงเวลาออกจาก comfort zone ของตัวเอง เปลี่ยน passion กำลังใจใหม่ฮึดใหม่ฮึดใหม่ขึ้นมาเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำลงมือทำไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินที่กำลังเติบโตแล้วก็มีรายได้เข้ามาหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป The World การเปลี่ยนแปลงการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้นข่าวดีอะไรบางสิ่งอย่างมันกำลังคลี่คลายเป็นในทางที่ดีการโยกย้ายการเดินทางเดินทางไกลหรือว่าคุณกำลังได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้หรือกำลังมีการโยกย้าย energy พลังงานของตัวคุณเองแต่ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่โยกย้ายเลยค่ะมันยังไม่เป็นอะไรเลย ออกจากสิ่งลบๆนั้น อาจจะเอาตัวเองเข้าสู่สิ่งใหม่ๆเช่นปลูกต้นไม้ใหม่จัดห้องใหม่จัดบ้านใหม่นะคะหา passion หากำลังใจของตัวเองใหม่หาโลกใหม่ของคุณสิ่งใหม่ๆของคุณเพราะคุณกำลังที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอยู่ที่เดิมๆแล้วทำให้คุณเครียด หนักกว่าเดิมหรือจดจ่อกว่าเดิมออกไปหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเองค่ะเพราะว่านี่ข่าวดีการเดินทางไกลที่จะมาถึงข่าวดีจากแดนไกลทางไกลที่คุณจะได้รับคือเวลาที่ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ energy ใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้คุณมีพลังแล้วทำให้คุณได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองและในช่วงระหว่างทางนั้นมันอาจจะเปลี่ยน energy ของคุณไปเลยก็ได้จากที่คิดอะไรไม่ออกวิตกกังวลกลายเป็นมีความสุข happy หลั่นล้ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นไอเดียใหม่ๆที่กำลังที่จะปรากฏขึ้นอะไรบางสิ่งอย่างที่จะเข้ามากระตุ้นทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นอดใจหน่อยนะคะกับบางสิ่งอย่างที่ จะทำให้คุณ success แล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่คือข่าวดีสุดช็อกของคุณนะคะ อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นโรแมนต์นะคะ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้สละความโสดแต่งงานสร้างครอบครัวเช่นกันกับความรักใหม่ๆนะคะกับใครใหม่ๆที่เดินทางความสัมพันธ์กันมาแล้วมันมีเรื่องการงานการเงินที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็คุณมีเกณฑ์ได้ออกเดทได้พบเจอกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่คุณมีเกณฑ์ได้ประสบความสำเร็จนะคะหรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งอย่างครั้งยิ่งใหญ่กับคุณเกิดขึ้นด้วยเช่นกันชาวราศีตุลขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ